ครับผม มีคน มีคนอยากเรียนน้ำครับผมปลาหน่อย อยู่ยนบ่อ้อย
อยู่อยู่
โอ้บ่ติง
อยู่อยู่
บ่อยู่ก็ลงมาและลุง
มาแล้วครับ มาแล้วครับปลาหน่อย โอ้ คือหมักแท้ทุ่งเท่าไหมทุ่งเท่าคือแหล่ดีแท้ทุ่งเท่าไหมว้าปลาหน่อย
อยู่อยู่ก็ลงเลยข่อยสิให้อยู่ดอกกล้องหนึงนั่น
ไป
แถวนี้มันหกตัวแถวนี้
ไอ้เอียงก็เลตตาซอยปิ๊บหนึงมาแล้วครับ
เบ็ดขึ้นมาที่ละอันนี้ก็
เลตตาซอยปิ๊บหนึ่งเลตตาซอยปิ๊บหนึ่งมามามา
ไอ้หลัดมึงลุกดิไอ้หลัดหลัด
โอ้ยหมองลงยังไงบ่ลง พี่ไหม
ใส่ใส่ป่า
พี่เว้ยข้างหลังพี่บอกให้มาพี่มาจอดหงายยังไงพี่
โอ้ยน้ำตื้นเนื้อนี่น้ำนี่แค่นี้น้ำ
อืม
ห่วย
ห่วยยาขาบเบ็ดเด้นั่นใส่เงียวเด้นั่น
เราคือไปของข้างอ่ะน่ะ
เป็นครับ มาลุ้นมาลุ้นกันครับ
ใช่ล่ะ
นี่
ปูน
ไปดึงหยาว
นักประดาน้ำโอ้ยเป็นไรป่านี้หมดละบัดนี้นายคนเด้ครับ
ตัวหน่อยตัวใหญ่เอาเบิดตัวนี้บ่ฮี
สิลุ้นซ้ำใดมาลุ้นครับกะสิลุ้น
เห็นอยู่บ่
ใส่ป่าอยู่นี่
พอดีงามนี่ล่ะ ป่าอยู่เทิงๆนี่แหละมันคลอง มันคลองไอ้อันนั้นซื้อๆ
ตัวทึ่ง
มันคลองหญ้าโอ้โอ้โอ้ทุ่งเท่าทุ่งเท่าเลยอะ <laughs> ทุ่งเท่าเลย
เห็นบ่หมุนขนาดหมุนนี่ยังหมุนบ่ได้นี่ขนาดนี้เห็นบ่นี่มันหมุนบ่ได้เลย
เฮ้ย โอ้ยมันเลี้ยวเดี๋ยวมัน
น่ะมันแข็งเลยน่ะ
ลอกอันนี้ครับลอก
เตยดันออกแม่หัวตัวหน่อยสิตำเนี่ย
มาตามครับ เห็นแล้วว่าปลาโอ้โอ้
มันไป
โอ้คือว่าจับเอาปลาให้เนี้ย
ปลาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้
เออ
จูจูจู
ครับผม นี่ โอ้เดี๋ยวแล้วตาไส้
งานน้อยๆนึงนี่
อิหยัง
โอ้ดึงขึ้นตำรวจ
ดึงบ่ได้
โอ้ยท้ายโอ้งานนี่
โอ้จมจมจมมีจมกับผมมี โอ้ยมางหัง
แหมมันกัดมันอันมันอันน่ะฮีแฮะแก้มปากมันมันเลยบ่หลุด
แม่น
เออ
เอ อมาแล้วครับ
ตัวใหญ่กว่าตัวลงมือนั่นอยู่ดอก
อืมเฮ้ยอิหยังล่ะแป๊บแป๊บนี่
บ่แม่นหยัง
มัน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 ครับผม
เรียนมาเลย
เอาเอา